สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาฝึกทำหมั่นโถวนะคะ ไปดูส่วนผสมค่ะ แป้งสาลี 1,000 กรัมค่ะ น้ำเปล่า 550 ml น้ำตาล 60 กรัม เกลือ 2 กรัม ยีสต์ 10 กรัม เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ยีสต์ลงไป เกลือ ตาลทราย คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเอาน้ำเปล่าเทลงไป หลังจากที่เราคนแป้งจนเข้ากันแล้วค่ะ เราก็ใช้มือนวดนะคะ แล้วเราก็นวดแป้งนะคะ นวดสักประมาณ 5 นาทีค่ะ จนแป้งเนื้อเนียน ต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะคะ หลังจากแป้งเนียนแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พักแป้งไว้ค่ะ เอาผ้าปิด แล้วก็เอาฝามาปิดไว้นะคะ พักไว้ 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆคะแป้งที่เราพักไว้ก็ได้ที่แล้วค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยค่ะ จะฟูเหมือนรังผึ้งเลยค่ะ เอาออกมานวดอีก 5 นาทีค่ะ ต้องใช้แรงนวดนะคะ ตัดแบ่งครึ่งค่ะ เอาทำทีละครึ่ง ส่วนที่ไม่ใช้ก็เอาฝาปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ จะได้ไม่แห้งค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เป็น 1 ก้อน เนี่ยค่ะ เราทำจนครบ 6 ลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราต้องพักไว้สัก 10 นาทีก่อนจะเอาไปนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาหยิบใส่ในหม้อนึ่งนะคะ น่าจะได้ 5 ลูก โอเค หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ เราเอาผ้าปิดข้างบนไว้คือไม่ต้องการให้น้ำมันหยดลงในหมั่นโถวนะคะ หลังจากที่เรานึ่งครบ 20 นาทีนะคะ แล้วเราก็อย่าเพิ่งเปิดฝาค่ะ รอครบ 5 นาทีแล้วเราค่อยมาเปิดฝานะคะ ตอนนี้เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเปิดฝาดูนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับหมั่นโถวที่เรานึ่งวันนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ลูกใหญ่ๆ ขาวๆ อ้วนๆ ค่ะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานนะคะ ค่ะเพื่อนๆ นี่คือหมั่นโถวที่เราทำวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูน่าทานนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองฝึกทำดูได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามดูคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ